นมัสการพระเจ้านะคะ ขอให้เราอัญเชิญพระวจนะของพระเจ้านะคะ พระยาเวห์ตรัสกับผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้คือไซรัส ผู้ซึ่งเราทำให้มือขวาของเขาแข็งแกร่ง เพื่อปราบบรรดาประชาชาติที่อยู่ข้างหน้าเขา และปลดเจียนระบาดจากนั้นเอวของพระราชาทั้งหลาย เพื่อเปิดประตูที่อยู่ข้างหน้าเขา และประตูจะไม่ถูกปิดอีก พระยาเวห์ตรัสว่า เราเองจะไปข้างหน้าเจ้า และทำให้ภูเขาเป็นที่ราบ เราจะพังประตูทองสำริดให้เป็นชิ้นๆ และตัดลูกกรงเหล็กให้ขาด เราจะให้ทรัพย์สมบัติในที่มืดแก่เจ้า และให้ขุมทรัพย์ในที่ลี้ภัย เพื่อเจ้าจะรู้ว่าเราคือยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอล ผู้เรียกเจ้าตามชื่อของเจ้า เพื่อเห็นแก่ยาโคบผู้รับใช้ของเรา และอิสราเอลคือผู้เลือกสรรของเรา เราจึงเรียกเจ้าตามชื่อของเจ้า เราให้นามสกุลเจ้า แม้เจ้าไม่รู้จักเรา เราคือยาเวห์และไม่มีผู้อื่นอีกนอกจากเรา ไม่มีพระเจ้าเราคาดอาวุธให้เจ้าแม้เจ้าไม่รู้จักเรา ขอบคุณค่ะ
เอเมนนะครับ เป็นพระคำที่มาย้ำเตือนในชีวิตของเรานะครับพระองค์ทรงรู้จักเรานะครับแม้เราอาจจะบางครั้งอาจจะไม่รู้จักพระองค์มากเท่าที่ควรนะครับแต่พระองค์ทรงรู้จักเราพระองค์จัดเตรียมสิ่งที่ดีทางชีวิตของเรานะครับและพระองค์ตั้งการนมัสการไว้เพื่อเราจะพบกับพระเจ้าด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับให้เรามาเข้าสู่การนมัสการพระองค์ด้วยกันในความรักของพระองค์ฮาเลลูยาฮาเลลูยาเอเมนพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับการนมัสการพระองค์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระนิเวศของพระองค์ที่ประทับของพระองค์ที่พระเจ้าได้ทรงโปรดเรียกเราทั้งหลายเลือกเราทั้งหลายเป็นลูกของพระองค์มาสู่พระคุณความรักของพระองค์ ความรักของพระเจ้าได้ทรงเริ่มต้น ตั้งแต่ก่อนวางรากสร้างโลกพระเจ้าข้า และความรักของพระองค์ก็ทรงดำเนิน อยู่กับประชากรของพระองค์ อยู่กับลูกของพระองค์เจ้าข้า เช้านี้พระองค์เจ้าข้าเราทั้งหลายเข้ามาหาพระองค์ ด้วยความรักของพระองค์ที่หล่อล้อมชีวิตของเราทั้งหลาย ความรักของพระองค์ดำเนินไปกับชีวิตของเราทั้งหลายพระเจ้าข้า เช้านี้ไม่มีสิ่งใดที่ล้ำค่า มากกว่าความรักของพระองค์ และการนมัสการเป็นการที่เราแสดงความรักต่อพระองค์ เป็นการที่เราเห็นคุณค่าของพระองค์ และการนมัสการนำมาถึงเราได้พบกับพระวิญญาณของพระองค์ โอ้เช้านี้ขอพระวิญญาณได้ทรงโปรดเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวสัมผัสจิตวิญญาณของเราทั้งหลายพระเจ้าข้า พระองค์ทรงเสาะแสวงหาบุคคลที่นมัสการ ด้วยจิตวิญญาณและด้วยความจริงต่อพระองค์เจ้าข้า พระเมตตาของพระองค์ พระกรุณาของพระองค์ไม่มีที่สิ้นสุดพระเจ้าข้า โตตะวันออกไกลจากตะวันตกอย่างไรพระเจ้าข้า ความรักของพระองค์ก็ไม่มีที่สิ้นสุดเช่นนั้นพระเจ้าข้า เช้านี้พระเจ้าพระยาเวห์ที่เราเชื่อและไว้วางใจพระองค์ เราขอเข้ามาหาพระองค์ วันนี้ให้ความรักของพระองค์ไหลล้นในหัวใจเราทั้งหลายเถิดพระเจ้าข้า นำพาให้เราทั้งหลายได้พบกับพระองค์ ได้สัมผัสพระวิญญาณของพระองค์ ขอพระเมตตาของพระองค์ พระองค์ทรงสำแดงมราคาของพระองค์แก่โมเสส พระยาเวห์ทรงพระกรุณา และมีพระคุณ ทรงกริ้วช้าและอุดมด้วยความรักมั่นคง เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าเหนือแผ่นเท่าใด ความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อบรรดาผู้ที่ยำเกรงพระองค์ ก็ใหญ่ยิ่งเท่านั้น ตะวันออกไกลจากตะวันตกเท่าใด พระองค์ทรงปลดการ ละเมิดไปจากไปไกลจากเราเท่านั้น บิดาผู้สงสารบุตรของตนฉันใด พระยาเวห์ทรงสงสารคนที่ยำเกรงพระองค์ฉันนั้นพระองค์เจ้าข้า ใช่แล้วพระองค์เจ้าข้าให้เป็นเวลาแห่งการนมัสการพระองค์ เป็นเวลาที่เราทั้งหลายนำจิตวิญญาณของเราทั้งหลายเข้ามาหาพระองค์ ให้เราวางภาระวางสิ่งต่างๆพระเจ้าข้า บางคนอาจจะมีความกังวลบางสิ่งบางอย่างพระเจ้าข้า แต่วันนี้ให้เราตัดสินใจ การนมัสการเป็นการตัดสินใจ มอบ สิ่งนั้นไว้กับพระองค์ เพื่อพระเจ้าทรงโปรดเคลื่อนไหวในเช้านี้พระเจ้าข้า สรรเสริญพระองค์เราจะร้องบทเพลงนี้บอกพระเจ้าด้วยกัน ถึงความรักของพระองค์นั้นตลอดไปในชีวิตของเราทั้งหลาย ให้เรามีโอกาสได้ลุกขึ้นนมัสการพระเจ้าด้วยกัน ด้วยหัวใจของเราทั้งหลายที่ขึ้นตรงต่อพระองค์ ขอชมพระพักตร์ของพระองค์ ขอชื่นชมความงามของพระนิเวศของพระองค์ ขอใกล้พระสิริของพระเจ้า โอ้ในพระนิเวศของพระเจ้า ในที่ประทับของพระองค์ ฉันจะร้องเพลงถึงความรักของพระองค์
ไหลล้นทุ่งภูเขาและทะเล ทานรักพระองค์เทมาที่ฉัน และฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทย ฉันรักที่ได้ในความจริง และทุกวันฉันจะชูมือ เพราะฉันจะร้องเพลงเมื่อความรักพระองค์ลงมา
เอเมนไหลล้นพระองค์ ขอพระเจ้า ความรักไหลล้น ไหลล้นชมภูเขาและทะเลทานรักพระองค์เทมาที่ฉันและฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทยฉันรักที่ได้อยู่ในความจริงและทุกวันฉันจะชูมือเพราะฉันจะร้องเพลงเมื่อความพระองค์ลงมา ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ใช่แล้วพระเจ้าค่ะให้ความรักของพระองค์ไหลล้นในชีวิตของเราทั้งหลาย โอ้พระองค์ ร้องบอกพระเจ้าด้วยกัน ไหลล้นทั่วภูเขาและทะเลทานรักพระองค์เทมาที่ฉันและฉันจะมอบดวงใจยอมให้พระองค์ทรงรักษาฉันเป็นไทยฉันรักที่ได้อยู่ในความจริงและทุกวันฉันจะชูมือเพราะฉันจะร้องเพลงเมื่อความรักพระองค์ลงมา ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระ องค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไปฉันจะร้อง ฉันจะร้องถึงความรัก ให้เราชูมือต่อพระเจ้าด้วยกัน ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไปฉันจะร้องฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป
โอ้ขยะ
เต้นโลดสรรเสริญ อาจดูเป็นเรื่องโง่งมงาย แต่
แต่ถ้า
โลกนี้ได้พบพระองค์เขาจะเต้นยินดีอย่างที่พวกเราเป็น โอ้ข้าอยากเต้นโลดสรรเสริญอยากจะชื่นชมพระเจ้า อาจดูเป็นเรื่องโง่งมงาย แต่ถ้าโลกนี้ได้พบพระองค์เขาจะเต้นยินดีอย่างที่พวกเราเป็น ร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป ฉันจะร้องถึง
ความรัก
ของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดรอบสุดท้ายพระเจ้าค่ะฉันจะร้องถึงความรักของพระความรักพระองค์
ฉันจะร้องถึงรักนั้น
ตลอดไป ฉันจะร้องถึงความรักของพระองค์ ฉันจะร้องถึงรักนั้นตลอดไป เอเมนสรรเสริญพระเจ้า พี่น้องเราจะสรรเสริญในความรักของพระเจ้าไหมพี่น้องนะคะ
เอเมน
พี่น้องหนุนใจข้างๆจงรักพระเจ้าด้วยกัน
จงรักพระเจ้าด้วยกัน
รักพระเจ้ามากขึ้น
จงรักพระเจ้ามากขึ้น
เอเมนสรรเสริญพระเจ้า ให้ทุกวันเราได้สรรเสริญพระเจ้าให้ทุกวันเราได้รักพระเจ้าใช่ไหมพี่น้อง เอเมนเพราะว่าทุกๆวันเราอยากนมัสการพระเจ้า และวันนี้จะเป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยสุดหัวใจของเรา
เอเมน
เอเมนนมัสการพระเจ้าด้วยกัน เอเมน พี่น้องสามารถตบมือกับพระเจ้านะครับ สามารถกระโดดโลดเต้นกับพระเจ้าได้ ให้ทุกๆวันเรานมัสการพระองค์
ทุกทุกวัน
ใจข้าต้องการ จะสรรเสริญพระองค์จะสรรเสริญพระนามพระองค์พระเจ้าของเรา ทุกทุกวันใจข้าต้องการ ประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระองค์เอเมน ฉันร้องตะโกนถึงความรักองค์พระเยซูที่ข้ารู้จัก โดยความรักพระองค์ข้าจึงเป็นไทยข้าร้องชื่นชมในความรักชีวิตของข้าอยู่ในพระหัตถ์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ผู้ไม่มีวันเปลี่ยนไป ให้ทุกวันเรานมัสการพระเจ้า ทุกทุกวันใจข้าต้องการ ใช่แล้วพระเจ้าข้า จะสรรเสริญพระนามพระองค์สรรเสริญพระองค์ ทุกทุกวันใจข้าต้องการจากหัวใจของเราทั้งหลายประกาศปรีแห่งความโปรดปรานของพระ สุดเสียงของเราของพระเจ้า ร้องตะโกนถึงความรักองค์พระเยซูที่ข้ารู้จัก โดยความรักพระองค์ข้าจึงเป็นไทยข้าร้องชื่นชมในความรักชีวิตของข้าอยู่ในพระหัตถ์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ผู้ไม่มีวันเปลี่ยนไป ร้องตะโกนถึงความ
รัก
ให้เราบอกรักพระเจ้าทุกๆวัน
ที่ข้ารู้
ผ่านบทเพลงที่เรานมัสการ โดยความรักพระองค์ข้าจึงเป็นไทยข้าร้องชื่นชมในความรักชีวิตของข้าอยู่ในพระหัตถ์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ผู้ไม่มีวันเปลี่ยนไป และจะกลับมาและจะกลับมา รับเราอยู่เคียงข้างพระองค์
ข้าจะสรรเสริญพระองค์
ตลอดเป็นนิจนิรันดร์และ
และจะกลับมา รับเราอยู่เคียงข้างพระองค์ ข้าจะสรรเสริญพระองค์ ตลอดเป็นนิจนิรันดร์
พระเจ้า ข้าร้องตะโกนถึงความรัก
องค์พระ
พี่น้องเราด้วยกันประโยคนี้พระเจ้า
ที่ข้ารู้จัก
โดยความ
รักพระองค์
ข้าร้องตะโกน
ข้าจึงเป็นไทย
ข้าร้องตะโกนที่ความรักองค์พระเยซูที่ข้ารู้จัก โดยความรักพระองค์ข้าจึงเป็นไทยข้าร้องชื่นชมในความรักชีวิตของข้าอยู่ในพระหัตถ์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ผู้ไม่มีวันอีกสักครั้งพระเจ้าด้วยกันข้าร้องตะโกนถึงความรักองค์พระเยซูที่ข้ารู้จักเอเมน โดยความรักพระองค์ข้าจึงเป็นไทยข้าร้องชื่นชมในความรักชีวิตของข้าอยู่ในพระหัตถ์ พระเจ้ายิ่งใหญ่ผู้ไม่มีวันเปลี่ยนไปไม่มีคำใด
คำใดที่จะตอบแทนพระเจ้าของฉัน กี่หมื่นร้อยพันไม่มีสิ่งใด
เพียง
พอจะถวาย ตอบแทนสิ่งต่างๆที่พระองค์
ช่วยให้ฉันพ้นความตาย
ความหวาดกลัวความอาย
ถูกตรึงทำลายที่ไม้กางเขนพระเยซูแบกไว้สุดหัวใจเรา
สุดหัวใจ ฉันอยากสรรเสริญสุดเรี่ยวแรง
ทั้งสุดชีวิตสุดสิ้นกำลังฉันอยากจะขอบคุณพระองค์โอ้โหฮาเลลูยา
ให้ทุกวัน
ตลอดชีวิตขอบพระคุณ
พระเยซูคริสต์
พระเจ้าองค์เดียว
ที่ฉันรักสุดหัวใจ
แต่และพระเจ้าสุดหัวใจกับพระองค์ ไม่มีคำใดที่จะตอบแทน
พระเจ้าของฉัน
ใช่แล้วความรักของพระองค์ทรงยิ่งใหญ่
กี่หมื่นร้อยพันไม่มีสิ่งใดเพียงพอจะถวาย ตอบแทนสิ่งต่างๆที่พระองค์
ช่วยให้ฉันพ้นความตาย